ก็ย hey, ังไม่น่อยนะเขาหาคุดที่หลอมาปล่อยปลอดนะมันมันกินเห็นเลือดมันเป็นแน่ดหนเว้อนะเอออันนี้ลูงแกงสปาวานนี่เอาบุกเคกินเฮ้ยบุกินยอมเห็นเลือดมาละมันอยู่ตามกองขี้ควายบอกสบายดีทุกคนเนาะ เดี๋ยวนนฮักกระสีออกไปหน้าตายอีกคือเกา่าหนองออกไปดำนาเนาะน<ำ>ไปดำนาตายได้พี่น้องนยะิมาทันแล้วน้ำหวยน้ำหวย<ำ>บ <ốc S 3> ๊กเลยนี่น้องค้านี่ลายกูนี่น้ำหวยไปนะดอยแล้วเหรอวะไปนะทึ้แล้วเลยไ,นะไม่ยังในถุงนะ่ะย็ดนั่งเลย เออปวดขาเบิดพี่น้องเอ้ยน้ำณวานนี่ยังบ่นายอยู่ยังปวดแข็งปวดขาอยู่อ๋อวานนี้นี่อยู่ล่อบักหำวาน เมื่อนี่บวมีหลออุอ้มไปมือน,นี่อาโหเก็จะจับนกแอนอยูก่กปับ๊บ บรรยากาศคึ้มพี่น้องมัน้นี่แั้นแต่มันแดดรอบสวยนี่แหละสสือลายเนี่ยสยย่สงสวยๆมันสีแดดหมกลม้ไง่ยก็ะโดดนะว้าธนาารจ่าตอนุแอนว้โว้กินได้หลาย เห็นว่าพี่น้องก็จะเอาหนุกแอนเนาะกัวปั๊บกัวปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องก็จะเอานุกแอนเห็นไ่มก็จะเอานุกแอน ใส่เอ็มพีสามต่อเปิดขย้ายขึ้นใส่กับแจ็คแจ็คตู้เขาเนี่ยพี่น้องแล้วก็น,นิตะนางดึงเนาะนี่พี่น้องมาเบ่งลูกแล้วเนี่ยเขาเลี้ยงกันยังน,น้อยได้พี่น้องจนมันใหญ่ หลูกแล้วลูกแล้วก็ลูกนกเอี่ยงก็ยังน,น้อยนะก็หาคุดที่เรามาปลอ่อยปลอ่อยในมนมันกินงไ,งไปเมืองละนะ,ะไปเมืองลนะัง เล็บเอาไรยังก่อนดิ้นเห็ดเห็ด <casos> ยังเห็ดเลือดมันเป็นแน่หลายเบื้องหนาเอออันน <f 2 structured> <n> ี้ลุงแกงเสฟปาวาดนี่เ้าบุเกอรกินข้าบุกินยอำเห็ดเลือดมาละมันอยู่แต่ตามกองขี้ควายบอกเอออ่อเ็ดเลือด เมนอยู่บ้านเนาะหนึ่งบัวอืดแล้วผเคยกินกินรสวะโอ้ยมาเบิ่งกันเจ้าเอเห็ดเลือดพี่น้องซื้อเห็ดเลือดเนาะอ้าวผมเคยกินจากเถอมันเกิดในตามกองขี้งัวขี้ควายพี่น้องเห็ดนะ อยู่บ้านกะบ,บ,บือดหาบ่เคยกินย่พี่กาเจออ้าบ่เคยกินก็เจ้าว่ามันแสียพี่น้องเห็ดเลือด้วยบรรยากาศพี่น้องเอ้ยยมเสาออกมาดำหน้าไตพี่น้องเลยอกะก็ดำเริ่มดำบ้านนี่ น้าหยอดตัวนี้ได้มาแกละหยาก็บวก้นเลยหนี่งโผล่หำใส่นี่นาหยอดนี่งามๆนี่ก็เม่นนาหยอดนี่ตัวนี้ก็เจาะหยอดก้อนนี่ยอดก้อนนักหยาจะขึ้นหักง่ายเลยง่ายไวนี่ถึงหอดน้ำลังนี่ดีนงามทวนหยาเลย เดี๋ยวพี่น้องให้ที่ดำบ้านนี่ในดำนาสี่ไ้หนึ่งสองสามสี่สี่ไให้มีใยกระโมนี่นโ,โ้พีกายนี่ยอดปี้นี่ไทยเวไร์รมันแข็งแล้ววอรได้ยอดข้างดำบ้านนี่ติดเดี๋ยวนี้ tất cả xong ta lúc bớt lại ta nâng nhanh ta nâng tất cả xăm tổ chí xăm ha nhau ừ. tạm nhau rồi đây này để tất cả xăm ta nghe tiếng tại แสงน้าตนะายนกกระไก่หวยกือกันได้พี่น้องตกาศโตที่สามาก,กระตกบทันยาสัม เอาพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้กับชิชุเพียงตะน,นีเลยพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิง่งเป่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย